สวัสดีครับวันที่เจ็ดของสงคราม israel กับฮามาสเป็นอย่างไรบ้างแน่นอนว่า israel กำลังทุบฮามาสในฉนวนกาซาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ israel โจมตีเป้าหมายไปเจ็ดร้อยห้าสิบแห่งเป็นอาคารสูงนี่สิบสองแห่งท่ามกลางการเรียกร้องจากองค์กรสิทธิมนุษยชนตอนนี้ israel ก็ไม่ได้สนใจใครละครับทางด้านอดีตเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำเลบานอนนี่กล่าวว่า israel นะครับมีแนวโน้มจะบุกภาคพื้นดินในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คือพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งคาดว่าถ้า israel บุกภาคพื้นนะครับจะมีคนเสียชีวิตนี่จำนวนมาก ส่วนฮามาสแก้เกมด้วยการเรียกร้องให้ชาวปาเลสไตน์ไปเดินขบวนประท้วงต่อต้านการโจมตีของ israel โดยให้ไปเดินขบวนประท้วงในกรุงเยรูซาเล็มนะครับแอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับเยรูซาเล็มเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในเขตของ israel แต่ว่าเป็นสถานที่สำคัญของสามศาสนาอนุโลมให้ปาเลสไตน์เนี่ยเข้ามาได้นะครับเรื่องต่อมาองค์กรสิทธิมนุษยชนกล่าวหาว่า israel ใช้ฟอสฟอรัสขาวในกาซาและก็เลบานอน เรื่องต่อมานะครับประธานาธิบดีของปาเลสไตน์เนี่ยประณามความรุนแรงต่อพลเรือนตามสไตล์แล้วครับถูกกระทำก็ประณามเข้าไปถ้าไปทำเขาเราก็เงียบส่วนอียิปต์ซึ่งก็มีพื้นที่ติดกับฉนวนกาซากำลังจัดเที่ยวบินช่วยเหลือคนจากกาซาไปสนามบินซีนายซึ่งก็เป็นพื้นที่ของอียิปต์นะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจคาบสมุทรซีนายเนี่ย israel เคยยึดได้จากอียิปต์ในสงครามหกวันแต่ว่า israel คืนให้กับอียิปต์นะครับมันเป็นทะเลทรายแห้งแล้งซะเป็นส่วนมากมีประชากรในเบาบางวัดใจว่าอียิปต์เนี่ยจะให้พื้นที่บางส่วนกับปาเลสไตน์ไหมหรือว่าแค่ให้ไปอาศัยในชั่วคราวนะครับ เพราะว่า israel เนี่ยมีคำสั่งให้ประชาชนอพยพออกจากทางตอนเหนือของกาซาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งก็มีประชาชนประมาณ สี่แสนสี่หมื่น คนยากมากที่จะอพยพทันนะครับถ้า israel บุกภาคพื้นเนี่ยก็จะมีการสูญเสียจำนวนมากแน่ๆ ตอนนี้ตัวเลขจากทาง israel มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย รายบาดเจ็บอย่างน้อย สามพัน รายส่วนปาเลสไตน์มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หกพัน รายบาดเจ็บมากกว่า หกพัน รายนะครับนี่คือสงครามและต้องไม่ลืมว่าฮามาสเนี่ยไปโจมตีเขาก่อนนะครับฉนวนกาซากับเขตเวสต์แบงก์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ชาวปาเลสไตน์อยู่ไม่ได้มีสภาพเป็นประเทศหรอกครับแต่ว่านานาชาติเนี่ยยอมรับแบบไกลๆปาเลสไตน์มีรัฐบาลบริหารนะครับมีประธานาธิบดีแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีมีพรรคการเมืองด้วยมีสถานะเป็นรัฐหรือว่า state ประกาศเมื่อ สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับปาเลสไตน์เนี่ยประกาศฝ่ายเดียวแล้วก็ประกาศเมืองหลวงคือเยรูซาเล็มนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่มีใครนิยอมรับซึ่งถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับไม่มีสถานะเป็นรัฐได้เลยยื่นสมัครเป็นสมาชิกของสหประชาชาติก็ไม่ได้เป็นได้แค่สมาชิกผู้สังเกตการณ์ของสหประชาชาตินะครับก็คือรับไว้แต่ไม่พิจารณานั่นเอง หลายคนมองว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันซับซ้อน ส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ซับซ้อนหรอกครับ มันชัดเจนตามประวัติศาสตร์นี่อยู่แล้ว เมืองสีเทพของไทยนี่ซับซ้อนกว่าเยอะ เพราะว่าไม่มีบันทึกนะครับ มันเป็นตามสัจธรรมของโลก ใครชนะคนนั้นก็ได้ครอบครอง แต่ว่าบังเอิญว่าในยุคที่ตั้งเป็นประเทศอิสราเอลเนี่ย มันเป็นโลกยุคใหม่แล้ว จะมาล้างบางรอบเหมาไม่ได้เหมือนเดิม ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ ปาเลสไตน์ไม่เหลือในความเป็นจริง มีหลายคนที่หวังว่าฮิสบอลเลาะห์จะมาช่วยฮามาสจะจัดการกับสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ ดูท่าทางจะเป็นแค่ความหวังนะครับ เพราะว่าฮิสบอลเลาะห์เนี่ยไม่ได้มีศักยภาพในขนาดนั้น เป็นกองกำลังในเลบานอน และก็สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือคนอิสราเอลที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เสียชีวิตเพราะว่าฮามาสบุกเข้ามาสังหารนะครับ ไม่ใช่มาจากขีปนาวุธของฮามาส ไอรอนโดมก็ยังทำงานได้ดี สกัดได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานนี้อยู่แล้วนะครับ ขีปนาวุธของฮามาสเนี่ยก็ไม่ต่างจากบั้งไฟยโสแล้วครับ ฝากความหวังไว้ไม่ได้ในขนาดนั้น อันนี้ก็ต้องคิดใหม่นะครับ